มดดำอึ้งดาราหนุ่มมีแพลนแต่งงานหลังเพิ่งเปิดตัวนางเอก เปิดตัวคบหากันได้ไม่นานก็เจอดราม่าถูกโยงเป็นคู่รักคบกันเพื่อผลประโยชน์ ระหว่างนางเอกช่อง 8 ใบหม่อนกิตติยา และนักแสดงพิธีกรหนุ่มดังแจ็คแฟนฉัน ล่าสุดทั้งคู่ได้ควงกันออกรายการแฉวันที่ 27 กรกฎาคม โดยหนุ่มแจ็คเผย รักครั้งนี้แตกต่างกับรักทุกครั้ง คือทำให้ผมนิ่งขึ้น ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้น น้องเสนอให้ผมเรื่องกะล่อนพยายามลด ให้เกียรติคนอื่นไม่พูดคำหยาบ ให้มีสติ เขาจะไม่กดดันเราในเรื่องการกระทำให้กำลังใจคอยเป็นห่วง เต็มที่กับทุกครั้งบ่นขี้เกียจระวังวันหนึ่งไม่มีงานจะเสียใจ ในขณะที่สาวใบหม่อนบอกว่าอยู่กับพี่เขาก็แฮปปี้ มีความสุข เขาพาหนูไปในทางที่ดี ถามว่าชีวิตนี้คิดจะแต่งงานไหม แจ็คบอกว่าถ้าพูดตรงๆก็มีวางแพลนเอาไว้ครับ งานนี้เอมมี่และมดดำถึงกับตกใจลั่น จริงเหรอ แจ็คบอกต่อว่าเรื่องจริงครับ บอกในรายการแฉที่แรกครับ ว่าคนนี้มีสิทธิ์จะแต่งงาน ผมวางไว้แล้ว แก่แล้วครับ แก่แล้ว